ขอ
หรอ
ไปนึงขอนึงขอพูดถึงเรื่องเล่นก่อนนะไบร์ทกูขอพูดเรื่องเล่นนิดนึง
หรอ
ไฟเป็นกลุ่มเดียวกัน ปืนเล่นปืน ถ้าไม่กลืนจริงๆ ไม่ต้องลงมาเล่นไม่ต้องแย่งกันเล่นทั้งนั้นมีด ถ้าสมมติว่ามันลุมแล้วอ่ะไม้ก็ไม่ต้องแทรกที่อะไรนั้น อย่าพลาดถ้าใครตีเพื่อนรีบชุบ แล้วก็แบบที่กูบอกสำคัญที่สุดเลยวันเนี้ย คือถ้ามึงทำเหี้ยอะไรอยู่อะกลุ่มใหญ่มึงต้องมารวมให้ไวที่สุด แล้วก็ถ้ามันฆ่ามึงฆ่ามันตายอ่ะ มึงอุ้มเดี๋ยวนี้เลยนะ มึงต้องอุ้มเดี๋ยวนั้นเลยแล้วจะเอาออกไปทิ้งซ้ายทิ้งขวาเรื่องของมึง จะออกไปไกลจะออกไปอุ้มเลยก็เรื่องของมึง แต่ว่ามึงต้องดูไฟข้างหน้าด้วยว่ามันไหวหรือเปล่า ถ้ามันไหวมึงเอามันไปทิ้งข้างนอก แล้วมึงก็กลับมาไม่ต้องขับรถก็ได้เว้ยมึงเอาไปทิ้งแต่มึงอย่าสุ่มเป็นกองเดียวกัน เอาทิ้งซ้ายทิ้งขวาเรื่องของมึง ถ้ามีจังหวะจกED ได้ก็จกไปกันมันชุบอะ
มาฮัลโหล ฟังแล้วเว้ยทุกคน วันนี้เราสู้เต็มที่เว้ยเชื่อมั่นในพวกเราเว้ย
อยากไป AFK ปล้นได้ไหม
เราทำได้ ไม่ว่าจะแพ้ชนะ เราก็คือพี่น้องพวกกันเหมือนเดิม เอดาโตโล
ชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อน
กล้าแกร่งรวมแรงสุดแรงเพื่อฝันที่ต้องการ ร่องรอยบาดแผลผ่านเข้ามาทุกทิศทางหยดเหงื่อหยด
เอาไม่ได้เฮียเนี่ยไอเสี่ยวเนี่ย ไปเล่นกับเพื่อน
ชัยดังใจที่ต้องการ Get your game
ซ้ำไป ไปเล่นด้วยกันเล่นด้วยกันเอาศพเพื่อนออกมา มีคนชุบอยู่เห็นเปล่า อุ้มศพมันด้วยอุ้มศพมันไปอุ้มศพมันออกไปศพขวามือศพขวามือ เอามันไปดิ เอออยู่พุ่มเหรอ เออ มันมีคนอยู่ในพุ่มนะ
ใครคนหนึ่งคนนั้นจะเป็นหนึ่งชัยชนะเพียงหนึ่ง That's right
ดูเพื่อนด้วย โอ้โทษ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 
วันนี้เราจะเป็นตำนาน
มึงชุบเพื่อน มึงชุบเพื่อนไปสัตว์มึงชุบเพื่อน
ร่องรอยบาดแผลผ่าน
ดูในแลนดูในแลนด้วยนะ
หยดเหงื่อหยดตามแต่ว่ามัน
มันคุยอะไรอีควายอีโง่
กำหนดชัยดังใจที่ต้องการ Get your game
เอามาดิทำมาดิ คุยพวกเสี่ยวไอ้โง่ คาแลนด์ไอ้โง่ สวย
Everybody now say fight
มึงเอาเพื่อนดิมึงเดินมาเพื่อนข้างหลังดิ
จะเป็นหนึ่งชัยชนะเพียงหนึ่ง
วิ่งมาเพื่อนดิไอ้เมอร์ที่รถเนี่ย
Everybody now say one Everybody now say fight ใครคนหนึ่ง
ตามมัน
จะเป็นหนึ่งชัยชนะมีเพียงหนึ่ง That's right
ฟังกูเปลี่ยนมีดดิ
วันนี้เราจะเป็นตำนาน
เอาเพื่อนขึ้นมาชุบเพื่อน ฝั่งที่งานร้านเยอะเฮ้ยมึงดันมาเล่นตรงที่งานร้านกับเพื่อนที่หลงหลังอ่ะมึงดันไปเล่นข้างหลังกับเพื่อนเดินไปเล่นตรงที่งานร้าน เปลี่ยนมีดไปเลย สวย เอามันออกไปเอามันออกไปเอามันออกไปสัตว์ เปลี่ยนเป็นไม้หมดนี่ไม่ต้องเล่นไอ้เปลี่ยนเป็นมีดไม่หมดไม้ต้องเล่นไอ้สัตว์ เว้ยเสี่ยวลุมเลย ใจเย็น เดินไปเสี่ยวโง่ สุดไปวะ กดไปเอาให้ปูน เอาไปปูนค่อย งานเรียนผมไม่ วาสามวา กดให้
เมื่อกี้มันชนรถมึงอยู่ระวังมันแจม
อยู่ไหนวะ
วางใจเย็น แตกหมดแตกหมด
กูเหี้ยอะไรเป็นบ้าไอ้สัตว์
ได้มึงก็เอาไปดิ
ใครที่อยู่ใน
อยากได้มึงก็เอาไปดิ
ออกมาเซ็ตหน้าแลนได้ไหม
มารอช่วยเพื่อน
ไปชนกันเองนะมีเหี้ยอะไรควายแค่ชนกูยิงให้ล้มอ่ะ
เดี๋ยวจะได้พักแล้ว
มึงไม่ต้องสอนกูหรอกตัวมึงยังเกมกูเลยอยู่เลยเนี่ยไอ้เหี้ยมึงไม่ต้องสอนไอ้เหี้ยตะกอน
ในแลนออกมาหน้าแลน
มันไม่ให้กูเติม
สกอร์มันฟ้องไอ้น้อง
เกมมึงเนี่ยคนยิงเหี้ยอะไรเนี่ย
สกอร์มันฟ้องไอ้น้อง
หยุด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 บัมหยุดบัม
พี่โต๊ะพี่ออกมาหน้าแลนได้ไหม
หยุดหยุด
เร็วๆดิน้องมาเอาไปดิน้อง
กูถามจริงมึงบัฟยังไงวะ
กดไว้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 
นรกฮะ
กดไว้กูกดไว้กูดิ
พี่ได้ปะเคสเจ็ดได้ปะ
ได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้วเคสเจ็ดได้แล้ว
สามเอ้าสาม
ใครได้มารับกูทีดิโอ้กูไอ้เหี้ยรถ
กูทีเดียวครับไอ้เสี่ยวไอ้กระจอกกูไม่ใช่มึงครับไอ้โง่
กูไม่เจ็บไอ้